การใช้รีโมทสตาร์ท จะ ระบบ keyless นะครับ รถ รถคันนี้น่าจะเป็นสมบูรณ์ ที่สุดนะครับก็คือใช้รีโมทสตาร์ทได้ นะฮะ keyless ได้นะครับก็คือนี่รีโมทสตาร์ทนี่ keyless นะครับ ก็ จะล็อกรถโดยรีโมทก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ เรามา unlock ครับ ให้ลองใช้ตัวรีโมทสตาร์ทดูนะครับ ล็อกรถ unlock นะครับ แล้วเราก็ อันนี้ จะมาสั่งรีโมทสตาร์ทนะครับ กด เมนูหนึ่งครั้งแล้วก็กดล็อกหนึ่งครั้ง แช่ไว้นะฮะ นะไม่มีคนอยู่ นะก็ กรณีถ้าเราจะดับรถมีอยู่สองกรณีนะครับ เคสแรกคือ กดที่รีโมทยกเลิก หรือให้มันดับเองก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ผมจะใช้วิธีกดจากรีโมทนะครับ กดเมนูแช่ไว้แล้วกด unlock หนึ่งครั้งปล่อยครับ รถดับแล้วนะครับ อันนี้รถมันล็อกอยู่นะครับ ไหนลองเดินไปเปิดรถดิ รถล็อกอยู่นะครับโอเค โอเค อันนั้นอันนี้ผมถือกุญแจอยู่นะครับ ผมถือกุญแจอยู่นะครับแล้วก็ ผมจะเปิดมันเป็นคีย์เลสนะครับ ก็ นะฮะก็เปิดได้เหมือนกัน อันนี้ผมจะล็อกรถนะครับ แล้ว ถ้ารถมันสตาร์ทอยู่อ่ะ ผมสั่ง สตาร์ทไปก่อน แล้วผมจะเข้ารถล่ะ จำเป็นต้องมายกเลิกที่กุญแจไหมไม่จำเป็นนะครับ คุณแค่ไปเปิดนะฮะรถ ฮะรถก็จะ ดับเครื่อง อ่าก็ก็ ถ้าเรา เนื่องจากรถคันนี้ทำระบบ keyless ไปนะครับ ถ้าเราจะเปิดรถได้ไหม ฮะ ทุกอย่างยังทำงาน ปกติ อยู่นะครับ ก็ยังสามารถ ใช้ตัว รีโมทสั่งงานได้อยู่ โอเค อันนี้ในส่วนของ ถ้าเราจะล็อกรถก็กดจากปุ่มนี้ก็ได้ครับ รถทำการล็อกเรียบร้อย นะครับ